หน่วยหนึ่ง
ต้องหน่วยเดียว
ลมเนาะ
แต่เวลาฝนตกนี่ก็คือสิรั่วเนาะเอื้อยเนาะ
หัว
อ๋อ อยู่แบบอยู่ยากเนาะ
ก็ต้องอยู่เลยเงินเฮา
จำเป็นเนาะเราก็
ก็ก็บ่ยะก็บ่ย้านเงินเฮาเนาะ
จำเป็น โดย
หาย้านแต่กกตาลมันลงบันไดเราทุ่มทุ่มลงมา
แม่นๆๆ ก้านตาลน่ะบ่
กกตาลหักเนาะ
แม่น
คือทางหลังมีกกตาลใหญ่
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะอ่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทนั่นเองเนาะอ่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเองก็ยินดีเนาะยินดีต้อนรับเข้ามารับชมคลิปอ่าทางของบ่าวสีลัดได้อ่าซึ่งมื้อนี้เนาะบ่าวสีลัดก็ได้มาตามมันแสน เอฟ ซี เพิ่นแจ้งมาเนาะว่าให้มาเบิ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะว่าซั่นซะอ่าซึ่งเพิ่นเองก็อยากทุกข์ยากหรือว่าขาดแคลนบางอย่างเนาะบริษัทก็เลยแบบอ่ามาสอบถามเบิ่งว่าเพิ่นขาดหยังแหน่หรือว่าเพิ่นอยากได้อยากมีหยังแหน่เนาะก็โอเคเนาะอยากชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปอบรมหรือว่าสอบถามเพิ่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปมื้อนี้ก็บ่าวสิได้ก็ได้มาเนาะมาถามไถ่ซึ่งแม่เพิ่นก็อยู่นั่นเองเนาะก็
โอ้ยเอื้อยสบายด
สบายีดี
โดยสบายดี
สบายด
โดยีสบายดีเนาะ
เจ้ามาแต่หาคุดจิรอดิ
โดย
อ๋อได้หลายเนาะจิรอเนาะ
เฮ้ยเบิ่งดูจิรอเพิ่นนะ
อ่าโดยโดยก็โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถามอ่าเรื่องราวกันเนาะคืออ่าทางเอื้อยอายุจักปีแหละ
คิดรอ
อายุสามสิบปลาย
สามสิบปลาย
โดย
อ่าเนาะเดี๋ยวมาเด้อ
อันนี้ลูกชายบ่
ลูกไซลา
ลูกชายหล่าอันเอ้ยมีลูกจักคนน่ะ
มีสาม
มีสามคน
สามคน
มีสามคน
ผู้หญิงและผู้ชายเนาะ
ผู้หญิงจักคนเนาะ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งชายสอง
ชายสอง
ผู้ชาย
อ๋ออันนี้คือลูกชายหล่าเนาะ
โดย
โดย
เจ้าอีกสองคนไปไสเนาะลูกลูก
ไปบนแหละ
ไปไปหลิ้นบ่
ไปดิ่นบ่ลูก
ไปลิ้นบนละ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ยันไปซิดเบ็ดพุ่นจ้ะ
เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
เข้าแล้วก็ออกบ่มีผู้ช่วยแม่หาเงิน
อ๋อ
โดย
อ๋อคือทางเอื้อยนี่หาเงิน
แม่
หาเงินเองเนาะ
หาเงินเองเลี้ยงลูกเองสามคน
อ๋อ
อ๋อขออนุญาตถามเนาะคือทางเอื้อยนี่ผัวไปไสเนาะ
เพิ่นเสียตั้งแต่ปีกายนี่
โอ้
อ๋อเสียใจนำเด้อเจ้า
ถือว่า
โดยๆอ๋อฉันเองก็เสียใจนำเนาะ
ผัวเพิ่นเสียเนาะ
ก็แสดงความเสียใจนำเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
อ๋อ
ลูกก็บ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนเลยบ่
เข้าเข้าผู้ที่สอง
เข้าผู้ที่สอง
โดย
ส่วนนั้นผู้อ้ายน่ะออก
ผู้อ้ายละออกปีกายนี่
อ๋อ
บ่มีเงินเรียนว่าซั้น
อืมบ่มีเงินสู้เนาะ
บ่มีเงินส่งเรียนเนาะ
คือทางเอื้อยนี่หาผู้เดียวเนาะ
โดย แม่น
อ๋อ
จักสิเอาน้องจักสิอันแม่ไปหาเงิน
โดย
ผู้นี้ก็ยังปะบ่ไปโรงเรียนบ่ได้หั้นนะ
อ๋ออันนี้จักปีแล้วนี่นะ
ก็เลย แต่ก็ ปีปลาย
ปีปลาย
โดย
ปากเป็นแล้วบ่
อ๋อ
ได้อยู่บางคำ
อ๋อได้พอได้เอิ้นแม่หยังเนาะ
สบายดี
ไปดีเด้อลูก
สบายดีเอฟซี
เอิ้นแม่
สบายดี
นะ
ได้อยู่
น้องล่ะ
โอ้สบายโอ้
โอ้โดยสบายดีสบายดีเนาะ
เป็นตาซังเนาะ
อ่าเพิ่นก็
อ๋อ
แต่ลูกเจ้าอีกสองคนนั่นอายุจักปีแล้วเอื้อย
ผู้ใหญ่หั้นสิบสาม
อ๋อ
อ๋อ
ผู้ใหญ่
ผู้
ผู้ใหญ่สิ
สิบสาม
อันผู้ที่สองน่ะก็เก้าปี
โดยโดย
เป็นผู้หญิง
โดยโดย
ผู้ที่สองเป็นผู้หญิง
โดย
อ๋อซึ่งอ้ายกบเป็นผู้ชายเนาะ
โดย
อืม
โดยโดย
ก็คือทางเอื้อยนี่ไปขุดจิหล่อมาขาย
โดย
แบบขายซื้อข้าวซื้อน้ำบ่คือส่งลูกเรียน
โดย ซื้อข้าวส่งลูกเรียนได้ซื้อข้าวแด่
อ๋อรวมเลยเนาะ
ซื้อนมให้ลูกแหน่เสียเวียกบ้านการเมืองทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ อันนี้เพิ่น
อ๋อโดยโดยโดย
โอ้ ก็คือว่าครอบครัวขาดแคลนข้าวน้ำว่าซั่นซะเนาะ
ค่ะ
โดย
แล้วข้าวน้ำนี่กุ้มกินอยู่บ่แต่ละปีน่ะ
บ่ได้กุ้มและบ่ได้มีนาเฮ็ดมีแต่ซื้อ
อ๋อ
อ๋อทางเอื้อยบ่ได้เฮ็ดนาบ่
กินได้แล้วก็ซื้อสามโลสี่โลบ่มีนาเฮ็ด
อ๋อโดยโดยโดย
ขายเฮ็ดนำเพิ่นเบิดเลยขายปัวเพิ่นเบิดเลยเพิ่นก็บ่ดีนำเรา
อ๋อ
ถ้าพวกเพิ่นก็บ่อยู่นำเนาะเพิ่นก็ได้
โดยโดยเข้าใจ
ก็คือว่า
อ๋อขอขออนุญาตถามเอื้อยเนาะไอ้ผัวเอื้อยเป็นโรคอิหยังเนาะ
กระเพาะซอด
อ๋อกระเพาะซอด
อ๋อ กระเพาะซอดเนาะ
มันก็รักษายากยากอยู่เนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
แต่ว่าเอื้อยนี่ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่
โดย
อืม
อยู่กันนั่นมีแต่แม่ลูกบ่ในเรือนตอนนี้
แม่น
อืม
อยู่กันสามคนเนาะ
คือเอื้อยนี่ต้องได้ไปหาซุมื้อได้เนาะ
ไปซุมื้อ
อ๋อ
ก็มื้อใดฝนตกรินก็คืออุกใจบ่ได้ไปหา
โดย
ไปหาบ่ได้เนาะเมื่อฝนตกรินแม่นหาหยังก็ยากได้กับฝนตกนะ
แม่น แม่นก็
แม่นแหล้วเนาะ
อืม
ก็คือช่วงมันแดดมันนี่ก็ได้ไปหาขุดจิหล่อ
อืม ก็ไคแน่
อันนี้ก็คือเฮือนเอื้อยเนาะ
โดย
โอ้
เรือนนี่ตั้งแต่เฮ็ดกับผัวเพิ่นบ่
แม่นเฮ็ดนำกันกับผัวแต่กี้
อ๋อ
แต่เฮือนตั้งเสาอยู่นี่คือเฮือนของเอื้อยบ่
แม่น
ขออนุญาตถามเนาะแล้วอั่นทางผู้เอื้อยเพิ่นเสียไปได้จักปีแล้วเนาะ
ปีกว่าแล้วปีปีสามสี่เดือนแหละ
ปีสามสี่เดือน
โดย
อ๋อซึ่งอั่นอยู่เลี้ยงลูกเนาะผู้เดียวลูกก็สามคนเข้าโรงเรียนหนึ่งเนาะส่วนอ้ายกกบ่ได้เข้าบ่มีเงินส่งหั้นนะ
อันนี้ก็น้องก็หาก็ได้เข้ามาเฮ็ดแรกมันยังบ่ได้รู้จักชื่อเอื้อยเลยเนาะเอื้อยชื่อหยังเนาะ
ชื่อหวัน
เอื้อยหวันเนาะ
โดย
เป็นวัน
แล้วอั่นลูกไปโรงเรียนน่ะเพิ่นไปแนวใดเนาะ
เพิ่นย่างไปผู้น้อยน่ะเพิ่นย่างไป
ย่างไปบ่
โดยโรงเรียนอยู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ ไกลเติบบ่โรงเรียนจากบ้านไปนี่
ไกลเติบอยู่แถววัด
อ๋อเพิ่นบ่มีรถถีบขี่บ่ซะ
กายวัด มีกับเพเป็นเพเลย
รถถีบเพแล้ว
รถถีบก็เพรถจักรก็เพน่ะ
โอ้ขี่
มีแต่แนวเพ
อ๋อ
มีแต่แนวเพ
ไปหาหน่อไม้มาสิไปขายก็ยาก
เอ้า แล้วเอื้อยไปจั่งใดย่างหิ้วไปบ่หรือว่าจั่งใด
ย่างไปเอาใส่ล้อยูไปคันขายหน่อไม้กะ
อ๋อ
ไปขายใส่ล้อ
ล้อนี่บ่
แม่นใส่ล้อยูไป
ไอ้ล้อคันน้อยนะบ่
รถมอไซค์ก็
เพ
ตายเนาะใช้บ่ได้
ตาย
<laughs> โดยโดย
แปลงกะเพคือเก่ามัน
ของดูดีเนาะ
คนแม่น
ไปหาหน่อไม้มาใส่ล้อยู้หาขายตามหมู่บ้านเนาะเอื้อยเนาะ
ว่าซั่นแหละ
แม่น
ก็คือเอ่อทางเอื้อยไปหาเอ่อของแล้วก็ไผเอาลูกจ้ะ
อ้ายเพิ่นเอา
อ๋อผู้อ้ายแม่นบ่
แม่น
โดยโดย
คันอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแล้วก็แม่ก็บ่ได้ไป
โดย
คัน
ลูกสาวเพิ่นมาแล้วเนาะ
เอื้อยเพิ่นพักโรงเรียนก็เอื้อยเพิ่นเอาแล้วก็ไปแม่
อ๋อแต่ว่าอ่าลูกสาวฝากโรงเรียนก็เอาน้อง
โดย
อ่าคือไปหาของนี่ไกลบ่ไปหาของขาย
ไกลสามสี่หลักย่างไปหาหน่อไม้คือดอก
อ๋อ
ย่าง
เพื่อ
ย่างไปเลยนี่
ไปเนาะ
ย่างไปมาได้หน่อไม้ก็หามาเพื่อสิฮอด
เพื่อสิไปฮอดเนาะอะไรก็
โดยโดย
แล้วเลยมาพัดหาไปตลาดอีก
โดยโดยโดย
ตลาดก็ไกล
ตลาดก็ย่างไปนี่บ่
ย่างไปรถตายแล้วย่างไป
เป็นทาง
สิซ่อมแปลงก็บ่มีเงินเนาะ
อืมยาก
โดยโดย
ซ่อมแปลงก็เพิ่นบ่ได้เว้าหื้อเนาะบ่เป็นเจ็ดแปดสิบเป็นแสนหาผัดบ่มี
โดย
อืมเนาะคือว่า
เจ็ดแปดสิบเหลือห้าหกสิบมาผัดได้ผัด
ทางที่ หา แมงจิดหล่อหาหน่อไม้มาขายก็พอได้แต่ซื้อข้าวซื้อน้ำจุนเจือในครอบครัวเนาะ
แม่นมาได้ผัดแบ่งซื้อแบ่งให้ลูกจักอันใดอัน
ได้นมให้ลูกแหล้ว
โดย
ยา
อืมต้องได้ไปหาทุกมื้อติเอื้อย
แม่นไปคุมื้อบ่ได้อยู่
อืมสู้ชีวิตได้ดีเนาะโดยโดยโดยคือแบบว่าครอบครัวนี่บ่ได้มีผู้ชายเลยเดี๋ยวนี้
บ่มีมีแต่อ้ายเพิ่นนี่แหละ
ลูกหลานบ่มีบ่ลูกหลานเพิ่นก็มีเนาะแบบว่าหลานนี่นะ
ก็บ่มีเฮาเป็นคนบ้านไกลมาอยู่บ้านนี่เด้
อ๋อเจ้า
มีแต่พี่น้องทางผัว
อ๋อโดย
และเอื้อยเป็นคนบ้านใดเนาะ
แขวงคำม่วน
อ๋อคนแขวงคำม่วน
มาไกลเนาะ
ม่วนพุ
มาอันนี้ก็คือมาอาศัยอยู่นำผัว
แม่น
แต่ว่าพอดีผัวตายไปแล้วเราก็อยู่กับลูกเนาะ
อ่าขออนุญาตถามทั้งอันแม่ย่าแม่หยังเด้
กับลูก เพิ่นก็ยังยังแต่ย่ากับป้ากับอากับหยังนั่นแหละยัง
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ช่วยเรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่
ก็เพิ่นก็เบิ่งอยู่
เบิ่ง
อ๋อ
เออ
อยู่เนาะ
เจ็บเก็ดเพิ่นก็
เบิ่งอยู่เนาะ
โดยโดย
เบิ่ง
เพิ่นก็เบิ่งเท่าที่เพิ่นเบิ่งได้แหละเนาะ
เพิ่นก็เบิ่งซะเพิ่นเบิ่งได้แหละย่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วนะเพิ่นไปบ่ได้แล้วเพิ่นอ
โดย
อ๋อ
ยากมาลิ้นนำหลานก็ยังมาบ่ได้แล้ว
อ๋อก็คือเรือนย่านี่ก็อยู่มีแต่ย่าเนาะ
ย่าเฒ่าแล้ว
แม่นย่าเพิ่นก็อยู่นำลูกเพิ่น
กับ อ๋อโดยโดยโดย
โดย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 
อยู่นำลูกสาวเพิ่นก็บ่มีใส่กินนำลูก
โดย อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็มีผู้นำพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
แม่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาเพิ่นเฒ่าแล้วบ่ได้มีผู้เฮ็ดนา
โดย
นาพูดเพิ่นเพิ่นก็ป้าให้คนเฮ็ด
อ๋ออาศัยว่าเอาคนให้คนเช่าแหล้วเนาะเช่าเอาข้าวมากินจั่งซี้บ่เนาะโดยโดย
ได้ข้าวปีละเจ็ดแปดสอบแล้วเพิ่นให้มาเพิ่นก็เบิดแล้วเด้
อ๋อ
ขายปัวลูกชายเพิ่นเด้
โดย
เฮ็ดนาเจ้าอยู่แถวนี้แม่นบ่
แม่นแม่นแหละ
ได้ขายไปแล้ว
ขายขายเพิ่น
อ๋อขายตัวทั้ง
ขายปัวเพิ่น
นี่เนาะ
อืม นาเพิ่นแต่ก่อนเนาะเพิ่นได้ขายปัวปัวเพิ่น เบิดเนาะพี่น้อง
เอื้อยเพิ่นก็สู้ชีวิตว่าซั่นซะ
สู้ชีวิตอีหลีพี่น้อง
อ่า
เอื้อยสู้ชีวิตแรงอีหลีเนาะ
ลูกก็ เด็กน้อยเพิ่นก็สามคนเพิ่นยังมือทันมีผู้ใหญ่ๆเนาะ
โดย
นี่เพิ่นก็สิบปลายปีนี่ลูกสาวแม่นบ่ลูกสาวบ่เพิ่นนี่
แม่น
อ๋ออันนี้คือลูกสาวเพิ่นเนาะ
อ่าเบิดแม่นเบิดสองบ่อันนี้อันไหน
บ่อันลูกหมู่
อ๋อส่วน
อ๋อ
ผู้ชายเพิ่น
ลูกสาวนะ
อันนี้ลูกสาวกับผู้ใหญ่เนาะ
ไปโรงเพิ่นไปอันนั้นไปนำหมู่เพิ่นพู้น
โดยโดย
เดี๋ยวมาเล่นนำลูกสาว
เพิ่นไปโรงเรียนหมู่เพิ่นไปโรงเรียน
คือ เจ้าอยู่นี่ก็เป็นจั่งใดอยู่เป็นหมู่บ่ในเรือนในหยัง
อืม
ในเรือนนี่นะอืมบ่ได้เอ่อขาดเหลือหยังบ่
อืม
แต่ว่าในเรือน
อันขาดก็ขาดนั่นแหละ
ขาดแท้เนาะ
มันดนแล้วเนาะหานำกันกับผัวมาแต่กี้ก็
ขาดแคลนหยังน้อภายในเรือนนี่
เนาะ
มีหยังแหน่น้อที่ขาดแบบในภายในเรือนเราเนี่ย
เป็นมุ้งเป็นที่นอนน่ะก็ค่า
อ๋อโดย
อ๋อมุ้งกับที่นอน
ของเราซื้อนำกันกับผัวแต่กี้แต่ดนแล้วเนาะ
อ๋อโดยโดย
เราอยู่มาก็หลายปีดนแหละ ก็บ่ได้ซื้อใหม่เพราะบ่มีเงินซื้อ
จึงหาเงินมาได้ก็พอได้แต่ซื้อข้าวเนาะ
แม่น น้องเหี่ยวเลยลูกเอาส่งมาใส่ให้น้องไว้
หาเงินมาได้ก็พอได้แต่ซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกเนาะ
แม่นอันนี้ก็ยังกินนมอยู่
บ่พอสิซื้อเครื่องมาใช้ในครัวเรือนเนาะ
สิ่งสำคัญเนาะก็คือข้าวนี่แหละบ่มี
จะได้
แม่น
ข้าวกินก็อยู่บ่ได้เดะเราก็ได้
แม่น
ไผก็ได้
บ่มีก็จนได้ติดหนี้เพิ่นมากินข้าว
อ๋อแต่เราก็ไปหามาใช้ทีหลังเนาะ
อ๋อ
แม่นจ่ายเทื่อละ
เออโดยโดยโดย
ห้าสิบโฮมไว้มื้อละสิบพันห้าพันโฮมไว้ไปจ่ายเพิ่น
โดย
อันนั้นคือ เห็นงัวบ่งัวเอื้อยบ่หรือว่าจั่งใด
บ่งัวเขาเจ้าอั่นเอามาเข้า
อ๋อ
ก็มากินหญ้า
เอามากินหญ้าซื่อเนาะ
เอามากินหญ้าเนาะ
บ่ได้มีงัวบ่ได้มีแบะดอก
บ่ได้มี
อ๋อ
สัตว์เลี้ยงหยังก็บ่มีหยังเลยบ่
หยังเลยเนาะ
บ่มี มีก็แต่กี้ก็มีอยู่ขายย้อนบ่มีนี่แหล้ว
ขาย ปัวเพิ่นเนาะ
ขายปัวเพิ่นเฮ็ดนำเพิ่นเบิดเนี่ยว่า
เพิ่นก็มันก็ ขายปัวเบิดหลายก็บ่ดีบ่เซาเนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นก็เฮ็ดบุญพอมาส่ำนี้ว่าซั่นซะ
โดย
อืม
คือทางเรานี่สิขออนุญาตเข้าเบิ่งทางในได้บ่เอ่ย
เบิ่งได้ได้
ได้บ่อ่าขออนุญาตเนาะ
พา พาไปเบิ่ง
ขออนุญาตเพิ่นเข้าเบิ่งข้างในเรือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า อ่าเดี๋ยวจะบ่าวศิรัตจะพาพ่อแม่พี่น้องอ่าเข้าไปชมภายในเรือนเพิ่นเนาะว่ามีหยังแหน่
พาพาเพิ่นขึ้นได้ลูกพาเพิ่นขึ้น
ว่าซั่นซะ หรือว่าขาดหยังแหน่เนาะ
พาเพิ่น
เอาเข้าเบิ่ง
อืม
นี่คือภายในเรือนเพิ่น อ๋อเพิ่นก็
นี่คือ
นี่น่าจะเป็นฟืน
เรือนครัวเพิ่นนี่เนาะแม่นเรือนครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี่ต่อกันไปก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
และ เอฟ ซีเข้าไปเบิ่งในครอบครัวเรือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แบบอ๋อคือมุงเอาในนี่เนาะฝนหัวบ่นางอันน่ะ อ๋อแบบฝนหัวเนาะ
ข้างในได้บ่ได้หัวบ่นะข้างในก็
ข้างในหัวคือกันเอาขายาว
โดยสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โดยอันนี้คือลูกเพิ่นเนาะ
โดย อันนี้เราก็ได้
ซึ่งอ่าผู้นี้ก็
ย่างเข้ามาก็พอดีเจอลูกสาวเพิ่นเนาะบ่สีเนาะไปบ่สีขึ้นเข้าไปส่องเบิ่งข้างในจักจักหน่อยบ่
พี่เนาะคือผู้นี้แหละที่บ่าวศิลป์มาได้สัมภาษณ์เพิ่นครั้งหนึ่งแล้ว
ไปเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเพิ่นแล้วก็เราก็ได้ขึ้นเบิ่ง
โดย
อ่ะให้บ่าวศิลาดเพิ่น
อ๋ออันนี้คือเรือนน้องหลาบ่
นำพาก่อนเนาะกับบ่าว
โดย
พรชัยเพิ่น
โดย
อ๋อนอนอยู่อยู่ที่ใด
โดย
อ๋อมุ้งอยู่บ่เนาะ
ขออนุญาตส่องเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
อ่ะมาพี่น้องเดี๋ยวชมข้างในกันขออนุญาตเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะเอื้อยเพิ่นก็อนุญาตเอง
มันก็อยากมืดไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วประตูอัดบ่ได้มีเลยบ่ล่ะบ่มีประตูเลยบ่
เห็น
นี่ก็
อ๋อ
อันเป็น
อ๋ออันนี้ก็
แต่ว่า
สังกะสีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ประตูสังกะสีพี่น้องเอ้ยจับแบบบ่ได้ปิดบ่ได้เปิดเลยนะ
บ่ร้อนเพิ่นบ่น้องล่ะมันยามร้อนสิบ่ร้อนแท้ร้อนว่าบ่นี่
มีพัดลมอยู่บ่เนาะ
มี
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ
มีพัดลมอยู่เนาะแต่ว่ามันก็อยากมืดหน่อยหน่อยหนึ่งว่าไอ้
บ่ได้ว่าล่วงเกินหยังเนาะก็
สีรัดเด้อ
ก็ขออนุญาตอันเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็อนุญาตให้นี่เป็นมุ้งเนาะมุ้งมันก็อยากขาดแหน่ว่าซั่นเป็นหลังคาก็
เออพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
เป็นผ้าเนาะผ้าตังว่าซั่น
สีอยากหัวแน่เนาะ
หลังคารั่ว หลังคารั่วเพิ่นว่า
คืออันฝนตกมาแล้วก็รั่วหมดที่เนาะ
โอ้
แม่นบ่น้องล่ะฝนตกแรงก็รั่วบ่อัน
ตก ถ้าฝนตกแฮงก็ก็สิคือทรงสิหัวอยู่บ่สี
มันมันลงมานี่แล้วมันไหลมา
อ๋อ
อ๋อ
น้ำ
มันสิมาค้างอยู่นี่เนาะเฮ้ยยังมีน้ำอยู่ได้บ่สีเอ้ยนี่
ลองดูลองเอาออกดูฮะ
นี่นะ
ลองออกดูฮะโอ
นี่
้
โอ้ยังมีน้ำค้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
น้ำขังเรือนเพิ่นอยู่ เรือนเพิ่นก็ขาดแคลนแบบว่า
หายลำบากลำบากไง
อ่าลำบากพี่น้องอ่ะลองเบิ่ง
ขาดเกินแบบ ขาดหลังคา
ข้างหลังเนาะ
ขาดที่นอนมุ้งเพิ่นว่าเนาะ
แม่นๆ
ถ้า
ที่นอนก็เก่ามุ้งก็ขาดอ่ะว่าซั่นซะมีหยังก็ขาดเนาะเพิ่นก็ยังบ่มีเงินซื้อ
โดย น้องเพิ่นก็ลำบากเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราลองสอบถามไอ้แม่เพิ่นอยู่ข้างล่างอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเดี๋ยวไปอบรมกันต่อพ่อแม่พี่น้อง
ได้ว่าสิขายต่อนี่สี่ห้าแสนก็สิขาย
อ่ะ โอเคเนาะเอื้อยเนาะอ่าซึ่งอัน
ห้าสิบบ่ได้บ่
โดย
โอ้ยห้า
เราก็ได้เข้าไปเบิ่งไปแล้วเนาะ
ลงมาได้เข้า
สิบเพิ่นเนาะ
ภายในเพิ่น
เบิ่งแล้วก็
โดย
อ๋อแบบคือเพิ่นเว้าเลยเนาะ
แม่นอีหลี
แบบว่ามุ้งม่านก็ขาดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มุ้งม่านก็ขาดหลังคาก็
อ๋อหลังคาก็รั่ว
หลังคาก็รั่วเพิ่นใช้อัน
ห้องไว้เอา
ผ้าหยังผ้าใบบ่
พยางห้องไว้
ผ้ายางเนาะผ้ายางอันรองฝนรั่วว่าซั่นเพิ่นน่ะ
ฝนหัว
ก็ซึ่งอันเราเห็นแล้วเมื่อกี้เนาะเพราะว่าน้ำก็ยังค้างอยู่ว่าซั่นอ่าลำบากบัด
โดยโดย
ยามกลางวันนี่ยามนอนกลางคืนอะบ่ร้อนว่าซั่นบ่คือแบบ
เปิดจงใส่พัดลม
ใช้พัดลมพัดลมมีจักโตน่ะ
อันหน่วยหนึ่ง
ต้องหน่วยเดียว
ลมเนาะ
แต่เวลาฝนตกเนี่ยก็คือสิรั่วเนาะเอื้อยเนาะ
หัว
โอ้อยู่แบบอยู่ยากเนาะ
ก็ต้องอยู่เลยเงินเฮา
จำเป็นเนาะเราก็
หาก็บ่ยะก็บ่ย้านเงินเฮาเนาะ
จำเป็น โดย
หาย้านแต่กกตาลมันลงบันไดเราทุ่มทุ่มลงมา
แม่นๆๆ ก้านตาลน่ะบ่
กกตาลหักเนาะ
แม่น
คือทางหลังมีกกตาลใหญ่
แม่นเฮาอยากเอาลงอยู่จังยังเงินนี่แหละ
โดยโดยโดย
โอ
เป็นข้องเอื้อยเองบ่ของตาลน่ะ
การเป็นดินพูดหัวเฮาแล้วก็ของเฮาเอง
อ๋อแต่ว่า
อ๋อ
เอาลงก็เพิ่นก็ให้เอาลงบ่ได้ยากดอกคะแนนเฮามีเงินจ้างเพิ่นน่ะนะ
เป็นของต้นตาลของเอื้อยเองเนาะ โอ้โดยโดย
อ๋อต้องได้จ้างเพิ่นมา
จ้างจ้างได้จ้างเขาเจ้าตัดได้
ตัดให้ว่าซั่นซะ อืม
ผู้ใดมาเห็นก็คือบ่เอาลงโอ้ยเงินนี่แหละ
คันเอาลงง่ายก็อยากเอาลงกันเนาะ
เนาะมันต้องอ่าใช้เงินคือ
เออ สาม
ต้องใช้เงิน
กันเด้เนาะ
สี่แสนพู้นแหล้วคันเพิ่นสิเอาลงให้นะมันเสี่ยง
โดยโดยโดย
โดยโดย
คือเพิ่น
ย้านแต่กกตาล
เฮาทันได้รีวิวเบิ่งว่ากกตาลอยู่ไสเนาะ
ตกลงมาทับแฮง สิหนักเด้อเนาะเอื้อยเนาะ
เอาบ่ได้ทึมจน จนเดียนพุ่นละนอนหลับอยู่กะ
เวลาฝนเนาะ โดย
ลำบากลำบากว่าซั่นซะ
ลำบากแฮงนะ
มาที่กันแล้วนับ
บ่ มัน จั่งใดต่อบ่
ลูกชายเพิ่นเนาะเนาะใส่หมวกอย่างเท่ไปใช้อะไรมานี่ ทำมาเข้ากล้องพี่ อ่า ลูกชายเพิ่นเนาะ
อันนี้ก็ลูกชายหล่าเพิ่นเนาะ
โดย
อารมณ์ดีเนาะลูกชายหล่าเพิ่นนี่
คือเฮาก็ได้มาครั้งแรกเนี่ยเนาะก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นตัวจริงก็เพิ่นประมาณนี้เลยแหละผมเป็นคนพี่น้องเลย
ลูกสาวเพิ่นก็อยู่ เรือน
ทุกข์ยากลำบากขาดแคลนอะว่าซั่นซะ
ขาดแคลนแห้งเพราะว่าหาเช้ากินค่ำมานี่เด้สู้ชีวิตเด้อพี่น้อง
โดย
ก็ โอเคเนาะเอื้อยเนาะอ่า
โดย
โดย
น้องเองก็ได้อันเขาเบิ่งว่าสอบถามไปแล้วก็ ขอบอกขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะ
ถ้าม
นะ
ี
โดยโดยโดย
เดี๋ยว ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยาก
โดย คือ
ไอ้อุดหนุนช่วยเหลือก็ติดต่อมา ทางช่องบ่าวพรชัย Channel ก็ได้หรือว่าบ่าวศรีรัตน์ก็ได้เนาะ
ศิลัดบ่าวผู้ไทยเนาะอ่ายินดี
บ่าวศรีราชก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็คือทางบาสีเองก็จะอุดหนุนแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นมาแต่หาขุดที่รอแล้วก็
ฝากถึง อ่ะแม่นแหละ
อุดหนุนทางเอื้อยเนาะคือขายโตจักพันเนาะ
สาวตัวต่อสิบพัน
ซาวโต
เศร้าโตต่อสิบพัน
สามโตต่อสิบพัน
สาว
ซาวซาว
เช้า
เศร้าโต
บ่สีซาวโต
โอ้ยบ่
ขอโทษขอโทษเนาะ
บ่สี
บ่าวศิลัดเพิ่นก็พังกัน <laughs> บ่ค่อย
หูแว่วไปหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
เช้าโตต่อสิบพันเนาะ
ทาง บ่าวศรีรัตน์กับบ่าวศรีราชเพิ่นก็สิได้อุดหนุน
โดยโดยที่รอก็
ซื้อแมงจิตรอซอยเอื้อยเพิ่นเนาะ
เบิดนี่เท่าใดซะเบิดนี่
บัดนั้นร้อยหนึ่ง
นี่ร้อยหนึ่งเป็นเงินก็
ถ้าเป็นเงินเด้เอื้อยเอื้อยสิคิดจั่งใด
ห้าสิบพัน
โอ
เงินห้าสิบพัน้เนาะ
เบิดนี้ก็ห้าสิบพันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอ้สิเมาแล้วเลยบ่
อืม
เอ้อเมาแม่บ่สี
เนาะ
เอาเลยซะ
เมาห้าสิบพันเนาะ
เอื้อยบ่จังอันบ่ได้ไปขายเครื่องไกล
เออ
โดยโดย
แม่นแหละ
แม่นได้บ่สี
อ่ะถอกให้น้อง
รัดเด้
เอ้า
เลยเอ้ยเพราะว่า
อือ
จะซื้อซอยเนาะห้าสิบพัน
ไปสิ่ง
โดยโดยโดย
อันนี้ก็คือบ่าวศรีรัตน์หรือว่าบ่าวศรีราชเมานี่นะ
หลักสิบ้านเนาะ
โอ้อันนี้ก็บ่าวศรีราชเพิ่นก็ได้เมา
โดย
ไม่คิดรอซอยเอื้อยเพิ่นเนาะ
น่าสิไป
เอื้อยเพิ่นสิได้บ่ต้องไปย่างขายหรือเดิน
ตกลูก
ตลาดเนาะตลาดไกลพุ่นน่ะ
ทางอันนั้นตลาดอีกเนาะโอ้ตลาดมันไกล
ถ้ามีรถก็อยากว่าไปนิดหนึ่งอันนี้เพิ่นย่างไป
เออ อันนี้เพิ่นก็ย่างเนาะบ่าวศรีราชก็ได้ได้ เอาเบิดเลยเนาะห้าสิบพันร้อยโตเพิ่นน่ะ
เหมาซะว่าซั่นซะ
อืม
โดยโดย
ไข่ซำเนาะจิหล่อยามนี้ก็ได้
รอขาย
ไข่เนาะ
<laughs> กำลังมันเนาะ
กำลังมันกำลังแซ่บ
เลิกบ่เอื้อยเวลาไปขุดน่ะ
โดย
กะตัวตื้นตัวลึกตัวแม่มันสิอยู่ลึก
ตื่นตัวเลิกเนาะ ขุดน้ำป่าบ่
ดง
ว้ายุงเนาะโอ้ย
โอ้โห บ่แม่นยุงพิลึกโลนบ่
แต่ขุดไก่ดีเนาะ
ยุงก็คือสิบ่อยากสิเว้าเนาะบ่าวศรีรัตน์
โอ้ยสุดยอด
<laughs> อยู่ดงแม่บ่
<laughs> เรื่องยุงนี่บ่ลงดงพอแต่ลงน้ำบ้านเราก็บ่แห้งเนาะเรื่อง
โดย
ตัวสิย่างฮอดกะจนจะเบิดเช้า
ยุงนี่ อืมซื้อข้าวไปกินบ่ไปกินกัน
ถือข้าวไปกิน
อืม เอื้อยเพิ่นก็ทำการเนาะอ่าเตรียมจิหล่อนี่ก็คืออั่นเจ้าเมาเราเนาะ
เจ้าเมาเพิ่นบ่
บ่าวศิลาดเพิ่น
<laughs> โดย
ตั้งเองก็ขอขอบใจเพิ่นเนาะขอบใจทางบ่าวศิลาดเพิ่นที่อุดหนุนเนาะซื้อจิหล่อช่วยเอื้อยเพิ่นว่าซั่นซะเพื่อที่ว่าเอื้อยเพิ่นจะบ่ได้ไปขายไก่เนาะอ่ะ
อ่ะเอ๊ะทางกิโลก็ร้อยโตห้าสิบพันเนาะ
ใจเด้อ
โดย
โดย
ได้ซื้อซอยเอื้อเพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นอ่า
อ่ะโอเคเนาะเอื้อยตอนนี้ก็บ่าวศิลาดก็สิขอลากลับเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดย
ถ้ามีอัน
โอเคเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเห็นก็น่าสงสารก็คอมเมนต์เพิ่นก็มาเด้อ
ก็ ฝากถึงคนแม่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะก็บ่าวศิลาดเองก็สงสารเอื้อยเพิ่นกันเนาะแต่ว่าบ่าวศิลาดเองแรงก็ยังบ่ถึงเนาะที่แบบว่าจะช่วยหยังเพิ่นได้ก็
โดย
เบิ่งไปก่อนเนาะบางทีอาจจะมีก็มีเนาะโอเคเนาะก็สบายดีเด้อเอื้อยเนาะ
สบายดีสบายดี
โดยสบายดี
นี่ไว้ดีลูก
สบายดีน้องละอืม